แม่น้ำโขง มหานาทีแห่งชีวิต เป็นแม่น้ำที่รวบรวมความหลากหลายทางด้านชาติพันธุ์ พืชพันธุ์ หรือทางด้านชีวภาพ แน่นอนแหละ ความที่หลากหลายขนาดนี้ มันจะต้องมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่เราต้องค้นหาครับ ในทริปนี้ ผมจะพาเพื่อนๆเดินทางไปชมแม่น้ำโขง ในมุมมองต่างๆ ในทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเริ่มต้นเดินทางจากเชียงคานจังหวัดเลย และเริ่มเดินทางมาเรื่อยๆ ผ่านทั้งจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และไปสิ้นสุดที่โขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ ตามเส้นทางของแม่น้ำโขงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี้ เราจะพบเจออะไรบ้าง มีอะไรน่าสนใจ วัฒนธรรม อาหารการกิน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนา หรือแม้กระทั่งถนนคนเดินก็ตาม สำหรับบรรยากาศนั้นเป็นยังไงก็ไปชมกันนะ กับทริป 5 วัน 5 คืน ทริปหัวใจอ้อมโขง ปีใหม่ 2568 สำหรับการเดินทางวันที่ 0 นะครับ ช่วงเย็นเราออกเดินทางจากกรุงเทพเพื่อไปพักที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ หลังจากนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ เราก็ขับรถไปต่อที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับผม สำหรับบรรยากาศเป็นยังไงไปชมกันนะ สวัสดีจ้า เที่ยวทำไมไทยแลนด์กับในต้นเนาะ วันนี้ก็พามาทริปยาวตามหัวคลิปที่เปิดมาเลย ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางออกจากกรุงเทพมหานคร ช่วงเวลาเย็นครับหลังจากเลิกงานของวันที่ 27 ธันวาคม 2567 สำหรับในคืนนี้เราพักที่โรงแรม T1 Home นะครับ ราคาดีเปิดใหม่นะครับ ห้องดีมากแนะนำให้ไปกันนะ เช้าวันรุ่งขึ้นเราก็มาเติมพลังด้วยร้านโจ๊กข้าวหอมนะครับ อยู่ใกล้ๆโรงแรมนี่เองครับผม แน่นอนครับ รสชาติดี ราคาดี แล้วก็ได้เยอะด้วยครับ ไหนๆเราเติมพลังกายด้วยอาหารเช้าแล้ว พลังใจและพลังกายอีกแบบหนึ่งก็ต้องเติมด้วยกาแฟเช่นกันครับ เรามาที่ร้านเดียงสานะครับ ร้านที่ด้านนอกดูเล็กๆนะครับ แต่ข้างในอลังการมากเลย ราคากาแฟก็ดีนะครับ อยากให้ลองมาแวะกันดูนะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ บรรยากาศยามเช้าอย่างนี้นะครับ เจอกับอเมริกาโน่แรงๆเข้มๆสักทีเนี่ย เรามีแรงขับรถไปได้อีกไกลเลยนะครับผม อย่าลืมมาแวะกันดูนะ ขับออกมาได้ไม่กี่สิบกิโลนะครับ ที่อำเภอหล่มสักเนี่ย เราก็แวะทานอาหารที่ร้านส้มตำขนมจีนกันสักหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้าวปุ้นน้ำปลาร้าต้มสมุนไพรนะครับ รวมทั้งไก่โอ๊กด้วยเนี่ย แปลกดีเหมือนกันแต่ก็อร่อยจ้า ที่แรกของเชียงคานนะครับ เราแวะมาที่วัดพระพุทธบาทภูควายเงินนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงคานออกมาไม่มากนักนะครับ เป็นวัดที่สำคัญแล้วก็เป็นที่สักการะบูชาของชาวบ้านของแถบเชียงคานนี้นะครับผม อยู่บนเขาด้วยขับรถมาไม่ยากนะครับ แล้วก็เดินไม่ได้ไกลเท่าไหร่ลองมาดูกันเด้อสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นพระพุทธบาทจำลองขององค์พระพุทธองค์นะครับ ก็สามารถสักการะบูชาได้นะครับ ที่สำคัญเนี่ยกรุณาอย่าโยนเหรียญลงไปบนรอยพระบาทของท่านนะครับผมอีกที่หนึ่งที่เหมือนกับเป็นแลนด์มาร์คที่ต้องมาของเชียงคานนะครับ นั่นก็คือแก่งคุดคู้นะครับ ในช่วงของฤดูหนาวนะครับ น้ำก็ยังลดลงไม่ได้มากนะครับ เราก็ยังไม่ได้เห็นเกาะแก่งมากนักนะครับ ผมมาถึงกันในช่วงเวลาเย็นก็ถือว่าแสงสวยมากเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศก็ไปดูกันเนาะพอมันเป็นช่วงวันหยุดวันใกล้เทศกาลปีใหม่เนี่ยก็มีน้องๆนักเรียนนะครับ มาเปิดหมวกหาเงินกันนะครับผม อันนี้ผมเห็นน้องส่ายหัวน่าจะเหงานะครับ ก็เลยไปส่ายหัวเป็นเพื่อนน้องหน่อยนะครับผม โอเคละครับ หลังจากที่เราไปทัวร์รอบๆของตัวเชียงคานนะครับ เราก็ต้องมาที่ตัวของไฮไลท์ของอำเภอเชียงคานนะครับ ซึ่งหลายๆคนไม่พลาดแน่นอน นั่นก็คือบรรยากาศของถนนคนเดินเชียงคานนะครับ อันนี้ก็คือเราจอดข้างทางนะครับ แล้วก็เดินทะลุวัดออกมานะครับ ก็จะเจอในส่วนของถนนคนเดินพอดีครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเรื่อยๆเนาะ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมก็จะมีบรรยายบ้างบางจุดนะครับ แต่ก็หลักๆจะปล่อยให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศนะครับว่าเชียงคานในช่วงปีใหม่ 2568 เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างก็ไปชมกันเลยนะ เดินไปสักพักยังไม่หนำใจกับแม่น้ำโขงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขอเลี้ยวซ้ายตรงช่วงหน้าวัดศรีคุณเมืองสักหน่อยนะครับ เพื่อจะไปชมบรรยากาศวิวริมน้ำโขงกันนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเลนของจักรยานด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ด้วยเวลาที่ผมมาถึงเนี่ย เป็นช่วงของพระอาทิตย์ตกดินพอดีใช่ไหมเอ่ย ดังนั้นนะครับวิวตรงนี้เนี่ยแสนจะโรแมนติกเลยนะครับ แนะนำว่าคนที่มาเป็นคู่เนี่ยอย่าลืมมากับแฟนนะครับผม รับรองว่าฟินแน่นอนครับหลังจากที่ฟ้าเริ่มมืดคล้อยลงไปอีกสักหน่อยนะครับ ก็ได้เวลามาเดินชมตลาดนัดกันต่อนั่นเองนะครับ ว่าถนนคนเดินเชียงคานนั้นเป็นยังไงนะครับบรรยากาศตรงนี้ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมีน้องๆนะครับ มาเปิดหมวกหารายได้เป็นทุนการศึกษานะครับผม ระหว่างสองข้างทางนะครับ เท่าที่เห็นเนี่ย หลักๆก็จะเป็น ฝีมือของชาวบ้านครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเนาะ ในส่วนของอาหารเนี่ยก็จะเป็นแบบที่หลายคนเห็นนะครับว่า จะมีพวกสัตว์ต่างๆ หรือแมลงนะครับ เสียบไม้ย่างนะครับ ก็ อร่อยใช้ย่อยเลยนะครับ อีกประเภทหนึ่งที่เห็นเยอะนะครับ ก็จะเป็นพวก ชุดนะครับ เสื้อหรือว่าผ้านะครับ สามารถซื้อไปฝากได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นผ้าพื้นเมืองหรือผ้าไทยอย่างนี้นะครับ สวยใช้ได้เลย ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นร้านเกี๊ยวซ่าไฟลุกนะครับ ความเด็ดของที่นี่ก็คือขณะที่ พ่อครัวเนี่ยกำลังทำอาหารที่เป็นเกี๊ยวซ่านะครับ ก็จะมีบางช็อตบางจังหวะที่มีไฟลุกขึ้นมาเหมือนผักบุ้งไฟแดงเลยนะครับ ทำให้เราเนี่ยต้องหยุดดูแล้วก็ถ่ายคลิปกันเลยทีเดียวนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งผมว่าเนี่ยมันก็น่าตื่นตาตื่นใจไม่น้อยเลยนะครับ รอดูตั้งนานไม่เจอช็อตถ่ายไฟลุกสวยๆสักทีนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ขอเดินต่อแล้วกันนะครับผม พอเราเดินมาลึกขึ้นเรื่อยๆนะครับ นอกจากจะเป็นขายเสื้อผ้าหรือว่าขายอาหารเนี่ย ก็จะมีร้านนั่งกินให้นั่งกันเหมือนกันนะครับ ก็จะมีอาหารหลายประเภทนะครับ ของคาวของหวานเป็นต้นนะครับ ที่เชียงคานเนี่ย ถนนคนเดินตรงนี้ผมว่ามันมีเสน่ห์ของมันนะครับ ยิ่งดึกยิ่งคลึกครื้นยิ่งไฟสวยนะครับ บรรยากาศอบอุ่นไม่น้อยเลยนะครับผม เดินมาอีกสักนิดนะครับ เราก็เจอการตกแต่งสไตล์จีนนะครับ มีโคมไฟสีแดงแบบจีนด้วย ก็จะเป็นส่วนของโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารนะครับผม ก็สามารถไปเยี่ยมไปชมไปตามกันได้นะครับ ช่วงกลางๆนะครับ ก็จะมีลอดช่องอร่อยมากเลยนะครับ ราคาแค่ไม่กี่สิบบาท อย่าลืมไปหาลองรับประทานกันดูนะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับ ไป เจอที่ไหนที่มีให้ยิงปืนนะครับ ผมก็เอาสักหน่อยเนาะเล็กๆน้อยๆพอสนุกสนานนะครับ ในส่วนของคุณผู้หญิงนั้นก็มีปลาโป่งนะครับ มีโดนบ้างนะครับ แตกบ้าง โดนบ้าง แล้วก็กระเด็นออกบ้างก็มีเหมือนกันนะครับผม เอาละครับสำหรับคลิป episode 1นะครับ ที่เป็นส่วนของเพชรบูรณ์แล้วก็เชียงคานเนี่ย ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ สำหรับ EP 2 นะครับ จะไปที่ไหนเดี๋ยวไปชมกันในสัปดาห์หน้านะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันนะ